เรามาดูชุดที่ 7 กันต่อนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเนาะนะฮะข้อชุดที่7นะครับส่วนแรกนะครับข้อ 1 ถึงข้อ 10 เริ่มนะฮะจงพิจารณาข้อมูลในตารางต่อไปนี้ A เป็นสารเนื้อเดียวนะฮะพอเอาไปต้มในจานหลุมปรากฏว่ามีคราบติดนะมีคราบติดส่วน B ก็เป็นเนื้อเดียวเหมือนกันนะครับแต่พอเอาไปต้มในจานหลุมปุ๊บปรากฏไม่มีตัวไหนเหลืออยู่เลยนะฮะสรุปกันนิดหนึ่งครับข้อใดสรุปได้ถูกต้อง A เป็นของผสมนะฮะ B เป็นสารบริสุทธิ์นะครับเราดูอันดับแรกสุดก่อนคือ A เนี่ยตอนแรกเห็นเป็นเนื้อเดียว ถูกปะเห็นเป็นเนื้อเดียวแล้วพอเราไปต้มก็คือตรงนี้ก็คือเอาไประเหยแห้งถูกไหมฮะเอาไประเหยแห้งที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นเองนะฮะพอไประเหยแห้งแล้วมีคราบติดเนี่ยก็แสดงว่า A เนี่ยไม่ใช่สารบริสุทธิ์สารที่ไม่บริสุทธิ์และเป็นเนื้อเดียวมีตัวเดียวฮะก็คือ A ต้องเป็นสารละลายเพราะฉะนั้นตัวนี้มีภาษีมากเลย นะถามว่าเป็นของผสมได้ไหม ของผสมมี2อย่างก็คืออาจจะเป็นสารละลายก็ได้ นะหรืออาจจะเป็น สารแขวนลอยก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสารแขวนลอยได้ไหม ไม่ได้ ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเป็นพี่จะไม่ตอบอันเนี้ยของผสมเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นของผสมเนี่ยมันอาจจะเป็นได้ทั้งสารละลายแล้วก็สารแขวนลอยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นข้อ4จะผิดด้วย จะเหลือ2ข้อให้เช็คคือ2กับ3นะฮะก็คือเช็คที่ B นะ B เป็นสารบริสุทธิ์หรือ B เป็นสารละลายหรือสารบริสุทธิ์นะเราเช็คนิดนึงฮะย้อนกลับไปเมื่อกี้บอกว่าพอต้มระเหยแห้งแล้วเนี่ยไม่มีตัวไหนเหลืออยู่เลย คำพูดที่บอกแบบนี้พึงระวังนะฮะตรงนี้ระวังเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะอะไรเพราะมันอาจจะเป็นได้ทั้งสารละลายและสารโทษหรือสารบริสุทธิ์ก็ได้ นะฮะถ้าพี่กิตถึงพูดแบบนั้นพี่กิตอธิบายแบบนี้ฮะคือประเด็นของเรื่องนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าคือถ้าเป็นสารละลายที่มาจากตัวถูกและตัวทำที่จุดเดือดต่ำๆเนี่ยก็ไปหมดถูกไหมฮะพี่ยกตัวอย่างให้ง่ายๆอย่างเช่นอาจจะเป็นแอลกอฮอล์ นะฮะผสมกับน้ำอย่างเงี้ย ก็ได้คือพอไประเหยแห้งปุ๊บก็ไปหมดถูกไหมฮะหรืออาจจะเป็นน้ำตัวเดียวก็ได้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเป็นได้หมดฮะจะเป็นสารบริสุทธิ์หรือสารละลายก็โอเคเพราะเรามองเห็นว่า B เนี่ยมีสารเนื้อเดียวเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ choice ข้อที่3นะฮะดีสุด นะฮะก็คืออาจจะเป็นสารบริสุทธิ์หรือเป็นสารเนื้อเดียวก็ได้เอ้ยโทษเป็นสารบริสุทธิ์หรือเป็นสารละลายก็ได้ นะครับ ข้อ2นะฮะจากการทดลองความสามารถการละลายของสาร3ชนิดนะฮะก็จะมีน้ำกับแอลกอฮอล์ที่เราใช้เป็นตัวทำแล้วก็มีสาร A B C นะฮะก็จะเห็นได้ว่าตัว A กับตัว B นั้นละลายได้ในน้ำส่วน C ละลายได้ในแอลกอฮอล์อ่ะต่อ ข้อใดสรุปได้ถูกต้องนะฮะข้อ1สาร A มีความสามารถการละลายน้ำได้มากกว่า C จริงไหม จริงฮะเพราะ C ไม่ละลายแต่ A ละลายได้ถูกไหมแสดงว่า A ละลายได้ดีกว่าถูกต้อง ข้อ 2 B มีความสามารถในการละลายในน้ำได้มากกว่า A ณอุณหภูมิอ้างอิงซึ่งไม่ได้บอกเท่าไหร่ B ละลายได้ 7 A ละลายได้ 4 เพราะนั้น B ละลายได้ดีกว่าถูกต้องครับ ข้อ 3 C มีความสามารถในการละลายน้ำได้น้อยกว่าทั้ง A และ B นะฮะถูกไหม C ละลายในน้ำไม่ได้เลยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น A กับ B ละลายได้ดีกว่าก็ถูกฮะข้อนี้ตอบช้อยข้อที่ 4 ถูกทุกข้อ นะครับไม่ต้องคิดเยอะ นะฮะไม่ต้องคิดเยอะ โอเค ข้อ 3 จากข้อ 2 เมื่อกี้ข้อใดบอกความเข้มข้นของสาร A ในน้ำได้ถูกต้องที่สุด นะฮะบอกว่าถ้า 1 ช้อนของ A คือ 0.5 กรัมไม่รู้กี่ช้อนก็ไม่รู้นะฮะบอกว่า จำนวนช้อนของตัวทำละลาย 5 ลูกบาศก์เซนติเมตร นะฮะจำนวนช้อนของตัวทำละลายนี่จำนวนช้อนถูกป่ะไม่ใช่จำนวนกงกรรมอะไรทั้งสิ้นนะเป็นจำนวนช้อนนะฮะดูดีๆนะฮะมาถามไม่ทำไมอยู่ดีมาเล่นเป็นจำนวนช้อนเนี่ยนะฮะอ่ะตรงนี้ทำยังไงนะฮะเราเช็คนิดนึงฮะ A เราใช้ตัวทำละลาย นะฮะจำนวนปริมาณมากสุดที่ของสารที่ละลายได้ในตัวทำละลายจำนวนช้อนของตัวทำละลายวงเล็บ5ลูกบาศก์เซนติเมตรคือพูดง่ายๆว่าเอ้ยอันนี้จำนวนช้อนปะเนี่ยอุ้ยโทษ นี่จำนวนช้อนปะเนี่ย นะช้อนจำนวนช้อนต่อตัวทำละลาย5ลูกบาศก์เซนติเมตรอันนี้คือใช้ตัวทำละลายนะขอโทษไม่ใช่จำนวนช้อนเป็น5ลูกบาศก์เซนนะตัวทำละลายเนี่ยใช้แค่5ลูกบาศก์เซนอันนี้ A ละลายได้4ช้อนเพราะฉะนั้นความเข้มข้นของ A ดูนิดนึงฮะ นะครับ ถ้า1ช้อนของสาร A เท่ากับ 0.5 กรัมนี่มีกี่ช้อน A มี4ช้อนถูกไหมฮะเพราะนั้นพี่กิตคูณเลยนะฮะ4ช้อนช้อนละ 0.5 กรัมแสดงว่าละลายได้ทั้งหมดคือ2กรัม ถูกป่ะ5 4 20นะฮะ5 4 20มีจุดหนึ่งก็เหลือ2กรัม2กรัมในไหนฮะในตัวทำละลายที่เราใส่เข้าไปเท่าไหร่ตัวทำละลายที่ใช้คือ5ลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะนั้นมันก็คือ2กรัมใน5ใช่ไหมฮะ2กรัมใน5ลูกบาศก์เซนติเมตรของตัวทำละลายใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นบอกได้ถูกต้องที่สุดนะครับก็คือ2กรัมใน5อ้าวไม่มีคำตอบ นะฮะไม่มีคำตอบทำยังไงดีไม่ต้องตกใจดูหน่วยอื่นฮะมันอาจจะเทียบจาก5หรือเทียบจาก100ก็ลองเช็คฮะ5ลูกบาศก์เซนติเมตรละลายได้2กรัมเพราะฉะนั้นถ้า100ลูกบาศก์เซนติเมตรละลายได้เท่าไหร่ฮะ ก็เป็น2ส่วน5แล้วก็คูณกับ100ใช่ไหม2ส่วน5 5 1 5 5 2 10 2 2 4เป็น40แสดงว่าเป็น40กรัมในตัวทำละลาย100ลูกบาศก์เซนติเมตรตอบช้อยส์ข้อที่4นะฮะก็คือ40กรัม ในตัวทำละลายคือเอ้ยโทษ100ลูกบาศก์เซนติเมตร นี่ฮะ โอเคไหมแอบยากนิดนึงข้อนี้นะครับเพราะว่ามีจำนวนช้อนเข้ามาเกี่ยวข้องอย่าลืมนะฮะคำนวณช้อนจำนวนช้อนเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสนะครับนะเพราะว่าหน่วยมันออกมาเป็นกรัมนะไม่ใช่ช้อนนะ ถ้าบอกเป็นช้อนได้ไหมได้ก็คือ4ช้อนใน5ลูกบาศก์เซนถูกเลย นะครับแต่พอดีมันไม่มีหน่วยช้อนมาให้ นะ ข้อ 4 เราทดลองแยกโครมาโตกราฟีแบบกระดาษได้ผลดังรูปฮะมีจุดสีที่เราใช้แล้วก็ได้ A B C D ออกมาเป็นตัวองค์ประกอบในจุดสีนั้นระยะทางที่ตัวทำละลายเคลื่อนที่ได้ก็ไปตรงนั้นนะฮะตามที่จุดชี้นะฮะข้อสรุปใดที่ถูกต้องนะครับ ไปทีละข้อนะวุ่นวายมากๆเลย C นะฮะเดี๋ยวนะโครมาโตแกรมเป็นไงเนี่ย A B C D นะพี่กิตขออนุญาตลอกตัวโครมาโตแกรมมานะ A B C D นะจุดเป็นแบบนี้ใช่ไหมนะ A B C D นะฮะโอเค C นะถูกดูดซับได้น้อยกว่า B นะฮะถูกครับ แต่ละลายในตัวทำละลายได้ดีกว่า A ถูกครับตอบข้อ 2 นี่แหละเดี๋ยวดูก่อนว่าข้ออื่นถูกไหมบางทีอาจจะมีถูกหลายข้อก็ได้เหมือนที่เราคุ้นเคยนะ ฮะ C ถูกดูดซับได้น้อยกว่าจริงไหมฮะจริงฮะเพราะ C ไปได้ไกลกว่าไกล กว่า B ถูกไหมฮะหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือ B ถูกดูดซับได้ดีกว่านั่นเอง นะฮะกรณีนี้ก็คือ C ถูกดูดซับได้น้อยกว่า B แต่ละลายในตัวทำละลายได้ดีกว่า A ละลายได้ดีกว่าฮะเพราะ A อยู่ตรงนี้เองนะ C ไปได้ไกลกว่าฮะถูก ข้อ 2 D dog ถูกดูดซับได้มากกว่า C D dog ถูกดูดซับได้มากกว่า C ผิด แต่ละลายในตัวทำละลายได้ดีกว่า B ข้างหลังเนี่ยถูก นะเพราะไปได้ไกลกว่าแต่ถูกดูดซับได้มากกว่าเปล่าเปล่า C ถูกดูดซับได้มากกว่าเพราะอยู่ตำแหน่งต่ำกว่า นะฮะ ข้อ 3 A ถูกดูดซับได้น้อยกว่า C นะฮะ A ถูกดูดซับได้น้อยกว่า C นะฮะ อุ๊ยโทษ นะฮะ A ถูกดูดซับได้น้อยกว่า C ถูกไหมผิดฮะ A ถูกดูดซับได้เป็นไงได้มากกว่า C เพราะ A อยู่นี่เลยท้ายสุดเลย นะฮะท้ายสุดเลยนะครับแต่ละลายในตัวทำละลายได้ดีกว่า B ผิดอีกฮะ B ละลายได้ดีกว่าฮะเพราะ B ไปได้ไกลกว่าเห็นไหม สุดท้าย B ถูกดูดซับได้ดีกว่า A ผิดฮะ นะ A ถูกดูดซับได้ดีกว่าต้องพูดว่า B ถูกดูดซับได้น้อยกว่า A แต่ละลายในตัวทำละลายได้น้อยกว่า C อันนี้ถูก นะเพราะละลายได้น้อยกว่าจริงมันก็เลยอยู่ข้างล่าง C ละลายได้ดีกว่าเลยอยู่ข้างบนนะฮะตอบ choice ข้อที่1นะครับ ข้อ 5 สารประกอบ XCO3 เป็นส่วนหนึ่งของหินงอกหินย้อยนะฮะหินงอกหินย้อยเพราะฉะนั้นธาตุ X คือใครหาไม่ยากฮะก็คือแคลเซียมครับ นะเพราะว่าเป็น ของแข็งที่ไม่ละลายถูกปะ นะฮะเป็นของแข็งที่ไม่ละลายนะครับเป็นสารประกอบไอออนิกส์นะฮะ นะหินปูนนั่นเองใช่ไหมแคลเซียมอะไรนะ แคลเซียมคาร์บอเนต นะฮะก็คือหินยอกหินง้อย <laughs> หินงอกหินย้อยไม่ใช่หินยอกหินง้อยนะฮะหินงอกหินย้อยนะครับ ข้อ 6 ฝนกรดที่เกิดจากโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าแม่เมาะคือสารละลายของสารใด นะฮะโรงไฟฟ้าแม่เมาะก็คือโรงไฟฟ้าที่ทำจากถ่านหินถูกไหมฮะซึ่งองค์ประกอบของถ่านหินก็จะมีกลุ่มของซัลเฟอร์ที่เจือปนอยู่ด้วยก็คือกำมะถันเจือปนอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นการผลิตนะกระแสไฟฟ้าที่แม่เมาะเนี่ยก็จะมีกลุ่มของซัลเฟอร์ออกไซด์ของซัลเฟอร์ออกมาอย่างเช่นตัวนี้หรืออาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้า2คนนี้ละลายรวมกับน้ำสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหนูก็จะได้กรดซัลฟิวรัสหรือกรดซัลฟิวริกก็ได้2ตัวเนี้ย นะซึ่งก็จะเป็นองค์ประกอบหลักของฝนกรดนะครับตอบ choice ข้อที่2นะแม่เมาะนะครับ ข้อ 7 ทดลองนำสาร2ชนิดมาผสมกันได้ผลดังตารางครับนะฮะเอา A กับ B มาผสมกันนะฮะโอ้โหเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยนะฮะอุณหภูมิหลังผสมนี่อะไรเนี่ยโอ้โหอุณหภูมิสูงขึ้นใช่ไหมแสดงว่าเป็นปฏิกิริยาเคมีแน่ๆเพราะเกิดฟองแก๊สด้วยนะฮะอย่างนี้คายแน่ๆความร้อนนะเขียนไว้ก่อนอันนี้ก็คายเช่นเดียวกัน นะฮะอันนี้ดูดนะฮะเขียนสั้นๆอันนี้ก็น่าจะดูดด้วยมีฟองแก๊สเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นอันนี้เกิดกลิ่นฉุนขึ้นพวกนี้เกิดปฏิกิริยาเคมีหมด นะฮะแต่ว่าขอไข่นี่เช็คยากนะครับว่าเกิดหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเช็คกันอีกทีหนึ่งเนาะโจทย์ถามว่าการผสมสารคู่ใดเป็นดูดความร้อนโอ้โหถามหมูเหลือเกินฮะถามหมูเหลือเกินก็คือการผสมคอควายกับงองูนั่นเอง นะฮะตอบข้อ 3นะดูดความร้อนใช่ไหมฮะดูดความร้อนก็คือจับแล้วเย็นนะฮะอุณหภูมิก็จะต้องต่ำลงนะครับ ข้อ 8 จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ไปด้วยกันนะเช็คไปด้วยกันก็ไก่ปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นเมื่อหยดน้ำลงบนแคลเซียมคาร์ไบด์จัดเป็นประเภท เคมีไม่ใช่ประเพณีนะฮะปฏิกิริยาเคมีประเภทคายความร้อนถูกต้องครับ แคลเซียมคาร์ไบด์บวกน้ำเนี่ยนะฮะสิ่งที่เราจะได้ออกมาก็คือได้แก๊สอะเซทิลีนซึ่งระบบนี้จะคายความร้อนค่อนข้างเยอะนะฮะค่อนข้างเยอะเลยนะมีอีกตัวหนึ่งนะอะไรไม่รู้แคลเซียมไฮดรอกไซด์มั้งจำไม่ได้นะครับ นะ ข้อ 1 ถูกกอไก่ถูกข้อขอไข่เชื้อเพลิงทุกชนิดถ้ามีมวลหรือปริมาตรเท่ากันเมื่อนำมาเผาจนหมดจะให้พลังงานความร้อนจำนวนเท่ากันออกมาด้วยเท่ากันไหมไม่จำเป็นฮะเพราะมันขึ้นอยู่กับคุณภาพของเชื้อเพลิงแต่ละชนิดด้วยถูกปะคือถ้าพี่กิตเอาถ่านหินนะฮะอย่างถ่านหินอย่างเช่นถ่านหินอะไรดีแอนทราไซต์อย่างเงี้ยนะฮะซึ่งคุณภาพ ก็ดีนะก็ดีเอาคู่กับถ่านหินประเภทลิกไนท์อย่างเงี้ย นะคือ2อันนี้ก็ไม่มีทางเลยที่จะได้พลังงานความร้อนออกมาเท่ากันนะต่อให้จะมีมวลหรือปริมาตรเท่ากันก็ตามแต่นะครับเพราะฉะนั้นขอไข่ข้อนี้ผิด ข้อควาย พลังงานความร้อนและพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์เปลี่ยนแปลงมาจากพลังงานนิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นภายในดวงอาทิตย์เราเชื่อว่าเป็นแบบนั้นคอควายถูกนะฮะเราเชื่อว่าพลังงานแสงและความร้อนที่ได้จากดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานฟิวชันนะฮะแต่ไม่มีใครเคยไปรู้ว่าของจริงเป็นยังไงถูกปะเราเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าพลังงานมันมหาศาลเหลือเกินแล้วมันไม่หมดสักทีนะฮะก็ข้อนี้จะตอบ choice ข้อที่กอไก่กับคอควายนะที่ถูกต้องก็คือ choice ข้อที่2ก็กาไป นะครับ ข้อ 9 สารที่ทำหน้าที่เป็นขั้วลบขั้วบวกในสารและสารละลายอิเล็กโทรไลต์ในถ่านไฟฉายคือตัวไหน <laughs> จะรู้ไหมเนี่ยนะฮะมีสังกะสีมีถ่านอยู่เต็มไปหมดเลยนะแล้วก็แอมโมเนียมคลอไรด์แมงกานีสไดออกไซด์ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพูดถึงถ่านไฟฉายกันนิดนึงฮะ ลักษณะการทำงานของ ถ่านไฟฉายนะฮะ ตัวถ่านไฟฉายเนี่ยนะครับประเด็นของถ่านไฟฉายก็คือถ่านไฟฉายนั้นเป็นเซลล์ที่เราเรียกว่าเซลล์ ไฟฟ้าเคมีเซลล์ไฟฟ้าเคมีความหมายก็คือเราเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า electrochem นะอันนี้อาจจะดูค่อนข้างเกินไปเล็กน้อยนะฮะเกินออกจากเนื้อหาที่เราเคยรู้มาเล็กน้อยนะฮะ ถ่านไฟฉายเรียกว่าการทำงานเรียกว่า electrochem คำว่า electrochem ก็คือเป็นการเปลี่ยนพลังงานระหว่างอิเล็กโทรกับเคมีไปด้วยกัน นะอิเล็กโทรกับเคมีไปด้วยกันนะครับดังนั้นคำว่าเปลี่ยนไปด้วยกันความหมายคืออะไรความหมายคือแบบนี้ฮะเด็กๆฮะความหมายคืออาจจะเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าไปเป็นเคมีหรือเปลี่ยนเคมีเป็นไฟฟ้าก็ได้นะครับซึ่งในลักษณะของพฤติกรรมของไฟฟ้าในลักษณะของอะไรเนี่ยถ่านไฟฉายเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากพลังงานเคมีไปสร้างเป็นพลังงานไฟฟ้า นะก็ผ่านพวกนี้แหละนะฮะก็ผ่านพวกสารที่พวกเราเห็นอยู่ตรงนี้แหละนะครับทีนี้ใครจะเป็นขั้วบวกใครจะเป็นขั้วลบหลักการคืออะไร ดูหลักการง่ายๆหลักการคือ ขั้วลบจะเป็นขั้วที่จ่ายอิเล็กตรอน ให้กับขั้วบวก ถูกปะนะอิเล็กตรอนวิ่งจากขั้วลบไปยังขั้วบวกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าใครอยากจะรับอิเล็กตรอนและใครอยากจะจ่ายอิเล็กตรอนมากกว่ากันระหว่างคู่นี้นะฮะโอเคนะครับน่าจะพอรับรู้เนาะนะฮะเปิดก่อนนะครับ เซลล์ถ่านไฟฉายคนที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะฮะซึ่งก็ในกรณีนี้ก็คือจ่ายอิเล็กตรอนก็คือขั้วสังกะสี นะฮะขั้วสังกะสีนะครับส่วน reduction ก็จะเป็น อันนี้จริงๆต้องเป็นแมงกานีสนะฮะแต่ว่าในนี้ใช้แอมโมเนียมก็ โอเคนะใช้อะไรนะใช้คำว่าถ่านนะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นขั้วเอาคนหลักๆเลยแล้วกันนะฮะสารละลายอิเล็กโทรไลต์ในที่นี้ต้องเป็น ต้องเป็นแอมโมเนียมคลอไรด์นะฮะเป็นแอมโมเนียมคลอไรด์ก่อนแอมโมเนียมคลอไรด์นะฮะแล้วก็คนที่เป็นขั้ว ลบนะฮะขั้วลบนะฮะ ขั้วลบไม่ใช่ขั้วลบสิต้องเป็นขั้วบวกสิ oxidation เนาะ oxidation ก็คือจ่ายอิเล็กตรอนออกไปนะฮะก็คือขั้วลบนั่นเองนะครับก็ จะเป็นสังกะสีนะครับตอบ choice ข้อที่1นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนละเอียดอีกทีหนึ่งในเรื่องอิเล็กโทรเคมตอนม.5 นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าถามจริงๆว่าเกินไหมก็ต้องเขียนตรงนี้ว่าเกิน ดูเขียนภาษาไทย นะเกลียดตัวเองเวลาเขียนภาษาไทย เกินนะฮะจริงๆจะได้เรียนตอนม.5 นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อหาแบบนี้ก็เหมือนกับช่วยท่องๆไปก่อนอะไรเงี้ยซึ่งพี่กิตก็ไม่ prefer นะจริงๆแล้วก็มีให้เห็นก็เขียนทำให้ดูได้นะครับ อ่ะ10 11ควบคู่ไปด้วยกันฮะแต่ว่า10อยู่ตรงนี้นะฮะ11เดี๋ยวจะเจอกันที่เทปต่อไปนะครับเป็นข้อแยกพอดีนะฮะอ่ะไม่ต้องตกใจมาทำด้วยกันก่อนนะครับหลอดที่1 A บวกเจนเชียนไม่เปลี่ยนหลอดที่2เปลี่ยนเป็นสีเขียวหลอดที่3เปลี่ยนเป็นสีเขียวถามว่า A กับ B เป็นสารใดนะฮะ A กับ B อยู่ไหนเนี่ยนะฮะ A กับ B ตัวที่ A ต้องไม่เปลี่ยนถูกไหมฮะ A ที่ไม่เปลี่ยนต้องเป็นกรดที่มาจากกรดธรรมชาตินะครับนะฮะส่วน B เป็นตัวที่เปลี่ยนเป็นสีเขียวเพราะนั้นแสดงว่าต้องเป็นกรดอะนินทรีย์ เพราะนั้นที่เรารู้ตอนนี้คืออีนี่ต้องเป็น organic acid ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น inorganic acid ที่เรารู้ตอนนี้นะถูกไหมฮะเพราะนั้นเช็คตามนี้เลยว่าใครได้ตามนี้บ้างเกลือแกงนี่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะตลกเชียวนะฮะ inorganic ไม่ได้นะครับ inorganic ไม่ได้นะฮะกรดเกลือได้ไหม นะเหลือ2ข้อครับมีคาร์บอนิกกับอะซิติกกับกรดเกลืออันแรกกับอันที่2คือกรดคาร์บอนิกกับกรดซัลฟิวริกนะฮะเลือกข้อไหนดีฮะก็เลือกข้อ2นะครับ อะซิติกจะไม่เกิดนะฮะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเช็ค อะไร gentian violet นี่เป็นตัวเช็ค กรดอินทรีย์อนินทรีย์เลยก็คือเช็คน้ำส้มสายชูแท้น้ำส้มสายชูเทียมนั่นเองนั้นถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยชัวร์ได้เลยว่าเป็นกรดอะซิติกแท้เลย นะฮะโอเคนะฮะนี่คือ10ข้อแรกของชุดที่7นะฮะเดี๋ยวไม่รอช้านะครับเราจะไปต่อกันที่เทปที่2ต่อเลยนะฮะโอเคครับเรียบร้อยครับ